ผลการปฏิบัติงานดีเด่นที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านตระกวน จัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เป็นระบบที่สถานศึกษาร่วมกับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การกำกับดูแลและสนับสนุนของหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อสร้างความมั่นใจที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักวิชา ข้อมูลหลักฐานที่ตรวจสอบได้ และการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่า ผู้เรียนทุกคนจะได้รับบริการด้านการศึกษาที่มีคุณภาพจากสถานศึกษา เพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามที่กำหนดในมาตรฐานหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2566 โรงเรียนบ้านตระกวน จัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้ DLTV โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นกระบวนการ Active Learning จัดกระบวนการเรียนรู้ เชิงบูรณาการให้เหมาะสมกับสภาพบริบทของโรงเรียนและชุมชน เนื้อหาสาระและกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัดของผู้เรียน ปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดบรรยากาศ สิ่งแวดล้อม และแหล่งการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้ นำภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วม ในการจัดการเรียนการสอนตามความเหมาะสม มีการนิเทศการเรียนแก่ครูสอน โดยเน้นการนิเทศที่ร่วมมือช่วยเหลือกันแบบกัลยาณมิตร ส่งเสริมให้มีการพัฒนาครู เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมนักเรียนฝึกทักษะอาชีพ โดยการทำโครงงานการประกอบอาหาร โรงเรียนบ้านตระกวนบริหารจัดการด้วยนวัตกรรม 5 ร่วมโมเดล คือ ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ ร่วมนิเทศ ร่วมสะท้อน เป็นนวัตกรรมในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพของผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง โรงเรียนบ้านตระกวนได้นำนโยบายลงสู่ผู้เรียนโดยการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้วยโครงการส่งเสริมค่านิยม 12 ประการ เกี่ยวกับชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จัดกิจกรรมคารวะธรรมหน้าเสาธง จัดกิจกรรมสอบธรรมศึกษาชั้นตรี ระดับประถมศึกษา จัดกิจกรรม ลูกเสือ ทำดี ทำได้ ทำทันที เข้ารับการนิเทศ ตรวจสอบ และยกระดับคุณภาพโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง เมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2567 โรงเรียนบ้านตะกวนมีการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสุข ได้แก่ โครงการฝึกทักษะอาชีพให้ผู้เรียนได้มีรายได้ระหว่างเรียน กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมวันคริสต์มาส โครงการดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมแนะแนว และการมอบทุนการศึกษาต่างๆ